ครับกำลังบุกเข้าไปครับบุกเข้าไปแล้ว ไปตัวปิวๆเลยครับถึงไม่เล่นนึงครับผม เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนปืนแล้วครับปืนแล้วเจอไหม เจอไหมครับยังไม่เจอครับผม เดินต่อไปครับผม ถือมีดตัวเบาครับถอยหลังมาถือปืนครับเล็งเข้าไปครับเล็งเข้าไปครับการเดินเนียบมากครับผมเป็นไงครับองศาเดินปุ๊บปั๊บยังไม่เจอครับผม ยังไม่เจอครับการเดินยังเนียบอยู่ครับผม timing ใช้ได้ครับ โอเคครับเดินเข้าไปปุ๊บโอเคครับระวังนะพอเจอแล้วครับพอเจอแล้วครับโอ้โหโอ้โห headshot ครับ ช็อตนี้ ตัวใกล้ๆเลยนะครับเผาขนเลยนะครับผม ปุ๊บปุ๊บไปครับไปอ้าวมาแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับปุ๊บเดินเข้าไปครับไม่เสียเปรียบครับเปิดเข้าไปโอ้โหดวลเข้าไป ช็อตหนึ่งครับ เรียบร้อย headshot ไปมาปุ๊บเอาตกใจครับโอ้โหยิง headshot ไปนะครับลั่นเลยครับ อ๋อเจอลุมครับปุ๊บอ้าวครับเก็บ headshot ได้ครับถอยหลังมาครับปุ๊บ ระวังตัวอย่างดีครับผมมุ่งหน้าเข้าไปครับปุ๊บ เอาไปครับกลับเปลี่ยนปืนครับผมปล้นซะ โอเคของดี ถือไว้ก่อนครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ